เท่าไหร่ดีค่ะวันนี้นะคะวัวแต่ไปกินตั๊กแตนค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยว ให้เราเชิญให้กูนะคะ ว่ามันจะ สนุกไว้ดูนะคะ
ไม่เหรองั้นหนูถ่ายคลิปเอง
แต่สู้กับ สู้ปลาปิ้งได้ไหม
ไปค่ะ
สู้ปิ้งปลาได้ไงตั๊กแตนโอ้ยหมด
อร่อยมากเลยนะคะ
หมดแดง
ถ้าใครอยากกินดักก็ไปซื้อที่ไหนคะเนี่ย
ที่ ลานรับซื้อข้าวบ้านนาโพที่ศรีเมืองใหม่
ไปซื้อบ้านที่ซื้อข้าวรับนามน
อะไรนะ
และนามนสีเมืองใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ ที่สหกรณ์ศรีเมืองใหม่
ที่สหกรณ์สีเมืองใหม่นะคะใครอยากกินก็ไปซื้อนะคะหอยพี่หลอกข้าวสวย ไปซื้อเลยนะคะ โอเคค่ะ
บ๊ายบายก่อน
ยังไม่บ๊ายบายค่ะ
เอาทำไม
ยังไม่จบคลิปค่ะ
เอาทำไมล่ะคะ จะกินโชว์อีกหนึ่งตัวเหรอ
กิน
มันเป็นยังไงรสชาติ
ค่ะ เป็นวัวเค็มๆนัวๆอร่อยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าดองๆอ่ะต้องเคี้ยวให้ละ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนนะคะถึงจะกลืนไปได้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม